อ่าวันนี้นะคะขอเฉลยการบ้านก่อนนะคะ นักเรียนดูข้อห้านะคะ y ของหนูนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูดิฟเลยทันที โดยแต่ละตัวตัวนี้ค่ะ เวลาหนูดิฟหนูต้องทำการดิฟอะไรคะ ดิฟเศษดิฟส่วน มันจะกลายเป็นดิฟการหารถูกไหมคะ ของทุกๆตัว ถ้าดิฟการหารแต่ละตัวก็คือล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองถูกไหมคะ ถ้าทำแบบนี้นั่นหมายความว่าหนูดิฟเยอะไหม ของแต่ละตัว ดิฟเยอะนะคะ ฉะนั้นวิธีการนะคะที่ง่ายกว่านั้นก็คือ ขั้นแรกนะคะ เราทำการจัดรูปก่อน ถ้าเกิดว่าตัวแปรอยู่ข้างล่าง แล้วมีเลขยกกำลังสามแบบนี้ ถ้าหนูหนูจัดรูปใหม่เป็นเอาตัวนี้ขึ้นข้างบน ตามสมบัติเลขยกกำลังนะคะ ดีกรีที่มันเป็นบวกนะคะ ย้ายมันขึ้นบนขึ้นมาข้างบนก็จะกลายเป็นดีกรีเป็นลบนะคะ ก็จะกลายเป็น x กำลังลบสาม ต่อไป มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง x กำลังลบสอง หนึ่ง x กำลังลบสองก็คืออะไรคะ ก็คือ x กำลังลบสองนั่นแหละค่ะ ลบตัวต่อไปนะคะ ลบสาม x กำลังลบหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะง่ายขึ้นแล้ว เราเริ่มทำการดิฟได้แล้วค่ะ อ่า แล้วก็ดิฟ y นะคะ ดิฟ สอง x กำลังลบสาม by dx บวก ดิฟ x กำลังลบสอง by dx ลบ ดิฟ ลบสาม x กำลังลบหนึ่ง by dx อ่ะ ทีนี้ทำการดึงค่าคงตัวนะคะ ออกมาข้างนอกตามคุณสมบัติการดิฟนะคะ ก็จะกลายเป็น สอง ดิฟ x กำลังลบสาม by dx บวก อันนี้เขียนเหมือนเดิมก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฟไปพร้อมกับเพื่อนอื่นๆ ลบ ลบสาม อ่า เขียนผิดนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสามเฉยๆนะคะ อ่า โอเค อันนี้ก็ได้เป็นสาม ดิฟ x กำลังลบหนึ่ง by dx จากนั้นก็ดิฟได้แล้วค่ะ ก็กลายเป็นเวลาดิฟก็ตบเลขชี้กำลังลงมานะคะ จะได้ลบสาม ส่วน x กำลังลบสามก็ต้องลบอีกหนึ่ง ก็กลายเป็นลบสี่นะคะ บวกลบสอง x กำลังลบสาม ลบสาม ลบหนึ่ง x กำลังลบสองนะคะ ทีนี้จัดรูปก่อนนะคะ เลขชี้กำลังเป็นลบก็ตบมันลงมาข้างล่างนะคะ จากลบ x กำลังลบสี่ก็จะกลายเป็น x กำลังสี่ ข้างบนสองคูณลบสามก็ได้ลบหกนะคะ บวกคูณลบได้ลบสองนะคะ ลบสองส่วนด้วย x กำลังสามนะคะ ต่อไปบวกสามส่วน x กำลังสองนะคะ ทีนี้ข้อนี้โจทย์ถามหา x เท่ากับหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น y พามนะ x เท่ากับหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบหกส่วนด้วยหนึ่งกำลังสี่ลบสองส่วนด้วยหนึ่งกำลังสามบวกสามส่วนด้วยหนึ่งกำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบหกลบสองบวกสามลบหกลบสองได้ลบแปดบวกสามได้ห้านะคะ เรียบร้อยตอบได้ค่ะ